พี่เป่าเรียกผมมาทำไมอ่ะ
ที่พี่เรียกหลงมาในวันนี้ พี่แค่จะบอกว่า น้องสาวพี่ จะมองไม่เห็น แล้วก็เดินไม่ได้อีกต่อไป พี่อยากให้หลงแต่งงานกับน้องสาวพี่ แล้วพี่จะให้เงินหลง3 ล้าน หลงจะเอาไหม
พี่ดูสภาพน้องสาวพี่ก่อนดิ จะว่าถึงเงิน3 ล้านเลย30 ล้านผมไม่เอาเว้ย เอามาก็เป็นภาระผมเปล่าๆพี่ดูปากผมให้ชัดๆนะ ผมไม่เอา
เฮ้ย นี่หลง หลงก็คบกับแคทมาตั้งนาน ไม่รักกันก็ไม่ควรพูดจาแบบนี้นะ
แล้วผมพูดผิดตรงไหนอะ จะให้ผมเสียเวลาทั้งชีวิตดูแลคนแบบนี้นี่นะ ผมไม่เอาหรอกนะพี่ อีกอย่างอะ หน้าตาหล่อๆแบบผมเนี่ย หาได้รวยกว่านี้เว้ย ผมไม่เอาคนพิการแบบนี้มาเป็นเมียหรอก จะว่าไป เพื่อนแคทก็สวยเหมือนกันนะ ชื่ออะไรครับ
ชูค่ะ
เป็นแฟนของผมนะ ผมไม่ทำให้คุณลำบากหรอก
โอ๊ย
เปล่า มึงมองหน้ากูทำไมเนี่ย กูรู้นะว่ามึงคิดอะไรอยู่ ขนาดไอ้หลงกับแคทอะ คบกันมาตั้งนาน ไอ้หลงมันยังไม่เอาเลย
เฮ้ยนี่แคน กูยังไม่ทันพูดอะไรเลย ทำไมต้องมาว่าน้องกูเสียหายแบบนี้ด้วยวะ
งั้นเอางี้ไหมครับ แคทมาเป็นแฟนอะไทม์นะ ไทม์สัญญาว่าไทม์จะดูแลแคทให้ดีที่สุดเลย อ๋อ ไทม์มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งอะ แต่ก็ไม่เยอะหรอก แต่มันก็พอที่จะรักษาแคทให้หายได้นะ แคทรับไปสิ
เฮ้ยไทม์ มึงโง่จริงมึงแก้โง่วะเนี่ย แคทตอนเนี้ยก็ไม่ต่างอะไรกับคนพิการหรอก มึงอย่ามาเสียเวลาคนแบบนี้เลย
นี่ ไทม์รักแคทจริงๆเหรอ
ใช่ คือ ไทม์ชอบแคทมาตั้งนานแล้วอะ ไม่ว่าแคทจะรักษาตากับขาหายหรือไม่หายเนี่ย ไทม์ก็จะอยู่ข้างๆแคทตลอดไปนะ
ผมเอามันไม่ลงหรอกนะ คุณมาอยู่กับผมเถอะ
นี่มันอะไรกันอะ
นะนะนะ ผมไม่ทำให้คุณลำบากหรอก
นี่คุณจะบ้าเหรอ เราเพิ่งเจอกันเมื่อตะกี้เองนะ แล้วอย่างแคทเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทฉัน ฉันไม่มีวันเอาแฟนเพื่อนมาทำผัวหรอกนะ
คุณแคทคะ พี่หนึ่งฝากโฉนดที่ดินที่ภูเก็ตมาให้ค่ะ เอามาไว้เป็นเรือนหอนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงก็ฝากขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะ
โห ให้โฉนดที่ดินที่ภูเก็ตเลยเหรอวะ ไม่เอาก็ไม่เอาเว้ย สวยตายเลยมึงอะ
แคท คือ ไทม์ชอบแคทจริงๆนะ แล้วก็ ชอบมานานแล้วด้วยอ่ะ ไทม์ไม่ได้หวังอะไรจากแคทสักอย่างเลยนะ
แคท ลุกขึ้นแล้วก็ถอดผ้าออกได้ละ
พี่เป่า
ว่าไง
คือว่าแคทกับหลงอ่ะคบกันมานานแล้วนะ แคทอยากแต่งงานกับหลงอ่ะ
พี่ว่าเร็วไปหรือเปล่า พี่ไม่ค่อยเชื่อใจหลงมันเท่าไหร่
แต่ หลงเขาเป็นคนดีนะพี่
งั้นเอางี้ พี่มีแผน ถ้าเกิดว่าหลงมันยอมแต่งงานกับแคท พี่ก็จะยอมให้แคทแต่งงานกับหลงเหมือนกัน
ที่รัก คุณก็ไม่ได้พิการนี่ เรื่องเมื่อกี้ ผมแค่ล้อเล่นเองนะครับ คุณก็รู้นี่ ว่าผมขี้เล่น ใช่ไหมครับพี่เป่า
ขี้เล่น หรือหน้าหม้อกันแน่วะ คนที่มีจิตใจต่ำช้าอย่างมึงเนี่ย ไม่คู่ควรกับน้องสาวกูแม้แต่นิดเดียว มึงเลิกยุ่งกับน้องกูได้แล้ว แล้วต่อไปเนี่ยอย่ามาให้กูเห็นหน้ามึงอีก ไปเถอะแคท
ไปเถอะทาม
ผมไม่ให้ไป
หลีกทางด้วยค่ะ คนจะเดิน หมาอย่าขวาง